สวัสดีครับ EP ห้าสิบนะครับ พบกับการ์ตูนเมืองจันทร์นะครับ นะครับ มีพระอยู่หนึ่งสองสามนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดองค์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมเริ่มจากองค์แบบราคาเบาๆแบ่งปันนะ นี่องค์แรกนะครับเป็นนะครับหลวงพ่อเงิน ในสภาพใช้พี่ อันนี้อันนี้พระแท้ดูง่ายเลยครับ สภาพใช้อันเนี้ย ดูง่ายเลย นี่ครับ อืม โลหะเขียวอมเหลืองครับ อันนี้เอาหกพันครับ ขนาดพระศึกศึกพี่ดูสังเกตข้างหูหูโคตรลึกอะเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยลึกมากนะครับลึกจริงๆนะครับ เอาหกพันนะครับ องค์ต่อไปให้ผมให้ดูนะครับเป็นนะครับ ขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับ ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับ ไปดูเนื้อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมดูตรงนะ ให้ดู นี่ นะครับ ไปดูเนื้อหาเนี่ยตัวจริง แล้วแพงด้วยพี่แล้วพระแบบนี้นะผมได้บ้านๆมาเลยนะ เนี่ยขุนแผน ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ ดูเนื้ออันนี้แห้งๆเลยแห้งๆความคมไปดูมือคมๆนะครับซอกลึกๆนะ อืมห้าเหลี่ยมอกใหญ่แล้วพี่ดูหลังเหมือนเขาลงแบบลงชาติลงรักมานะ เนี่ย นี่ครับแห้งๆพี่ เนี่ยพี่ดูเนื้อหา นะครับเหมือนแกบนะเนื้อออกแกบๆนะ ดินแกบๆใครเคยเห็นไหมเนี่ย นี่พี่ นี่ครับ นี่ตัวจริงนะพี่นะ อันนี้แขวนได้เลยนี่ อันนี้เอาสามหมื่นห้าพี่ นะครับเอาสามหมื่นห้าครับขุนแผน นะครับ ต่อไปผมอ่าเป็นเนื้อดินนะ ชุดเบญจภาคีนะครับนี่นางพญาอกนูนเล็ก นะครับอันนี้ดูแบบนะพี่ดูเอาละกันนะนี่โคตรง่ายเลย พระไม่ผ่านการใช้นะพี่ เนี่ย ตัดเรียบร้อยเห็นไหมตัดเรียบร้อยเนี่ยผ่านไม่ผ่านการใช้ นะครับ นี่ อันนี้เอาสองหมื่นห้าครับ นะครับผมจะบอกให้นะพี่พระที่ซื้อกันถูกๆไม่มีการหลุดหรอกไม่มีการหลุดเลย นะ จริงพี่ พระดีๆเขาจะมาขายถูกอะพี่พี่ต้องคิดเอาแล้วกันนะ นะครับลองดูนะคิดเอา นะครับนี่ นะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปีเก้าเจ็ดนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้จริงอ่ะมีรูแต่ว่าเขา นะครับเขาแบบเหมือนตอนกดอะนะนี่เป็นรอยกดเลยเห็นไหมชัดเจนปิดรูแต่แบบเนื้อเขาปิดออกมาเขาปิดรูอย่างนี้นะพี่ลองศึกษาดูมีนะครับมีมีนะ นี่ไอ้ตัวจริงเลย เอาสี่หมื่นครับ เนี่ยหลังแบบนี้แท้แบบแท้แท้แบบแท้เลยอ่ะ นะแท้แท้เลย นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรปักหมุดให้ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สาม ศูนย์ ห้า ห้า สามนะครับ ต่อไปเป็นปีรันนะพี่ ซุ้มประตูนี่เดี๋ยวให้ดูคาบไข่อย่างเงี้ย นะเอาเป็นว่าพี่ไม่มีแล้วกันหาไม่เจอแล้วกันนี่คาบไข่ ไข่มันไข่วัวนะครับนี่ ปีรัน อืม ไข่มันไข่วัวพี่เนี่ย สภาพนี้ก็หย่อนแสนหน่อยๆนะครับ นี่ อันนี้เอาสามหมื่นครับ พระดูง่ายพระแท้แบบแท้เลย ดูง่ายๆนะครับ ทองเก่าอ่ะนะทองเก่ามาก นะครับ ชิ้นต่อไปองค์องค์ต่อไปนะเป็นวัดพระพิมพ์สมาธินะครับ สภาพนี้หลักแสนนะครับอันนี้แท้เลยนะ นี่ตัวจริงครับ อันนี้เอาสี่หมื่นพอครับ เนื้ออย่างวะโหเนื้อดูดูพี่ดูเนื้อ ดูเนื้อเหมือนเหมือนกับบางขุนพรหมอ่ะนะ บางขุนพรหมกุเก่าอะยังไงอย่างนั้นเลยนะ เนี่ยเนื้ออย่างบางขุนพรหมเลยนะปูนอย่างนี้นะ ชัดชัดเจนเจนนะนี่ นี่ครับ นี่นะ ต่อไปองค์สุดท้ายนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับพิมพ์ เอ นะครับเนื้อแห้งๆเลยนะพี่ดู ผิวพรรณวรรณะแห้งๆเลยนะครับ นี่ โอ้โหความตึงความคมโลหะ ชัดเจนพี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับอันนี้ผมไปถ่ายสตูมามีภาพสตูนะ นี่ เนี่ยครับบ้านๆมาซื้อบ้านๆเลยครับครับที่ฝุ่นจับอยู่นี่เลย เนี่ยความคมความคมของโลหะความตึง ดู ดูอื้อหือ เอาแปดหมื่นครับผม อี พี นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวแพ็คของส่งให้ลูกค้านะก่อน ครับผมซื้อจริงขายจริงนะบ้านๆเลยพระนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สาม ศูนย์ ห้า ห้า สามนะครับสนใจโทรมานะครับ อี พี นี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ